ไม่เป็นแบบนั้นเลย แล้วนี่ดูละลายน้ำก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ละลายน้ำไม่เหมือนกันค่ะ
แห่งหนึ่ง
ไม่อยาก
เอ่อได้แล้วก็เจอในในตลาดอำเภอเชียงมาเนี่ยครับเพราะว่าสาธารณสุขก็เก็บตัวอย่างไข่ไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับผมเองก็ได้รับรายงานจากคุณครูมาเหมือนกันว่า
เรียนเมื่อกี้บทค่ะปรากฏว่า อันนี้ค่ะบดเข้ากันเลยค่ะ ส่วนอันนี้สีเปลือกไข่ไม่ปูนค่ะตรงนี้สามชั่วโมงเนี่ยนะคะเนี่ยอันนี้ทิ้งไว้หนึ่งวันละอันนี้ก็หนึ่งวันแต่อันนี้ตอกพร้อมกันเมื่อกี้นี้ ลักษณะของไข่
ตอกเลยตอกไม่เป็น
ตอกไข่
แบบนั้นอ่ะ ให้สาลี่
ไอ้ค่ะมันจะก้อนกลมอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค อืมใช่
เอานะ เอาตอกอีกอันค่ะ
เห็นไหม
โอ้ย
แข็งไหม
อ่านี่ไม่เหมือนกันค่ะ
เออ
ตรงนี้มันจะมีเยื่ออีกอันนึง
ใช่แต่นู้นเยื่อไม่มี
แต่อันนั้นไม่มีค่ะมันก็เลยยาน
พอออกมาปั๊บมันแบนเลย
ใช่ค่ะ
เสียรูป
เสียรูปไปเลย
เออ
ลอกเอาตรงนั้นออกมา อันนี้ก็ลอกมาเลย
งั้นลอกออกได้เลย
ลอกออกได้หมด
ค่ะ แต่อันนี้จะติดแน่นของจริงแต่อันนี้น่าจะอันเนี้ย อันนี้จะจริงนะคะเนี่ย เพราะว่าลักษณะมันคล้ายๆกับคือผิวมันบางครั้งมันจะสีไม่เหมือนกันแต่นี่เขาสี
อ๋อ เสมอกันเลย
กลมกลืนกันไปเลยค่ะ
อืมวันนี้เราไปซื้อมาจากที่ไหนคะไข่ทั้งหมดเนี่ย
อันนี้เด็กซื้อเอามาจากที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ
อืม
ว่าเพราะว่าพอเห็นก็อยากก็บอกว่าเออเอามาจากที่บ้าน เพราะว่ามันแตกต่างกันโดย สิ้นเชิงแบบถ้าดูอนุภาพภายข้างในแล้ว
อืม
ปรากฏว่าเด็กบดแล้วอ้าว อันนั้นจริงหรือปลอม อันนี้ของปลอมค่ะ
มันก็บอกว่ามันไม่มีรสชาติคือมันไม่ใช่ไข่อะมันเป็นคล้ายๆแป้ง
เพราะที่จริงถ้าเป็นไข่จริงๆเนี่ย
มันเหมือนแป้งเลย
อืม
ไหม้เร็วมากเลยเนาะ
พอกินแล้วบอกว่ามันคล้ายๆแป้งอะมันไม่ใช่ไข่อะมันเหมือนแป้งเลย
อืม
คืออันนี้มันมันคงรูปคล้ายๆกันแต่สีออกจะนวล แล้วก็วาว และจะนวล นะคะแล้วแต่แม่พิมพ์เขาอีกทีนึงนะคะบางครั้งเขาจะเอาแม่พิมพ์ของเขาเนี่ยขรุขระเพราะว่าไข่จริงบางครั้งเขาจะมีเยื่อขรุขระ
เลยแห่งหนึ่ง
ไม่อยาก
เอ่อได้แล้วก็เจอในในตลาดอำเภอเชียงของแห่งหนึ่ง
สีมันจะซีดส่วนนี้สีจะเข้มแล้วเวลาดูนะคะอันนี้จะกลับคืนที่
อ่า
เนี่ยค่ะอันนี้มันจะกลับคืนที่ไปเพราะว่ามันมีเยื่ออัลบูมิน
อันนี้ไข่ขาว